สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เพชรครับ นี่มาทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนครับ พา โอ้โห นี่ทีมชาติไทยยูยี่สิบสามครับ เชียร์หยาม แต่วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมดสี่คู่ครับ ทีมเดี่ยวกับทีมคู่ครับ แล้วก็คู่หญิงครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับว่าทำอะไรต่อหลังจากนี้ครับไป ไปครับ เดี๋ยวไปดูน้องๆวอร์มครับ เดินเท่ๆแบบพี่โก้หน่อย เผื่อจะได้สักล้านวิว ไป ตอนนี้ คู่คู่สองครับ ทีมเดียวครับ โอเค
ไปแล้วครับโค้ช
ตอนนี้ใช่ไหม
ครับผม
ได้เลยครับเข้าไปได้เลย
เอาไปแล้ว ให้น้ำครับ
โค้ชโค้ช บีไลเซน ติวหน่อยครับโค้ชติวหน่อย ติวหน่อยครับ
อย่าติวเยอะ เดี๋ยวมันเก่ง
ล็อกไว้นะ
ถ่ายคลิปอยู่
ปั้นโยนหน่อยช้าหน่อยโค้ชทำอะไรเพื่อนจะสองคำ
เอ็ดมิดเฮ้ยเอ็ดมิน
ช้าหน่อยปั้นโยนหน่อย
โยนไม่ดีเลยวะ เปิดโดนคิ้วซะ
ไม่เจ็บหรอก แต่เขิน
ตาลายตาลาย
ก็อย่าลืมขอเวลานอกผม
พอแล้วเปลืองเมม
นั่งไม่ได้
นี่ครับการเป็นโค้ชครับน้ำแข็งขาดเราก็ต้องเติมให้นักกีฬาครับ นักกีฬาต้องสบายที่สุดครับ นี่ครับ ทำไหมครับไม่ต้องบ่น มีเลี้ยงสองร้อยเท่ากัน
เนี่ยแต่พี่บ่นอยู่เนี่ยอันเนี้ย
เอาล่ะ นักกีฬานั่งให้สบายนะเดี๋ยวโค้ชทำเอง
ไป
นี่ครับบรรยากาศการ
เพื่อนเพื่อนน้องมาครับ
รับประทานข้าวเที่ยงครับ นี่ครับ เชียร์สวนสยามออกตัวก่อนเลยครับวันเสาร์ที่แล้วครับ แหมให้โทนี่ไปตาย
มันจะได้ไม่แสบพี่ ยังใช้เคาน์เตอร์เพนอยู่ไม่แสบ
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็แข่งเสร็จไปแล้วครับวันแรก ชนะหมดครับทุกทุกอย่างที่ส่งแข่งขันกันทั้งทีมเดี่ยวแล้วก็ double นะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชม วันที่สองครับว่าจะทำอะไรต่อนี่เราก็เข้าที่พักพักผ่อนครับนี่ครับ มาอะไรปทุมธานีเช่าโรงแรมให้รีสอร์ทให้อย่างดีฮะ กินหรูอยู่สบายเบี้ยเลี้ยงน้อยไม่เป็นไรครับ แต่ที่หลับที่นอนดีก็โอเคครับขอบคุณครับ